สวัสดีครับ PAi SGM นะครับ <coughs> ในวันที่ <coughs> ร้อนอบอ้าวนะ ช่วงบ่ายแล้วฮะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ก็พามาออกกำลังกายนะ แต่ว่า ควันไฟนี้ เริ่มจะมาแล้วฮะ ก็เส้นนี้เป็นเส้น โป่งน้ำร้อนนะ วัดแม่ฮีนะครับผม เข้าหลังสะพาน แม่ฮีอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ วันนี้วันจะแปด แปดวันเสาร์นะ แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ ยินดีต้อนรับ PAi SGM ทุกท่านนะ ก็ พาไปดู Booking Coffee นะ Booking Coffee Sunset นะครับ อ่าเป็น sunset ที่ อยู่เลียบถนน โป่งน้ำร้อนแม่ฮีนะครับ ทางหลวงชนบท สี่สองสองหนึ่งหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผม booking book in ใน หลังคลิปแล้วกันเนาะ ก็เห็นบรรยากาศ sunset ครับ ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเนาะ ปั่นมาก็ โอ้เหนื่อยพอสมควร อากาศเบาบาง ครับ
You ride bicycle twenty-two minutes and one seconds.
อากาศเบาบางครับอากาศเบาบางควันก็เริ่มมาแล้ว การเผาก็เริ่มขึ้นนะ smoking season นะจะเริ่มขึ้นแล้วนะ อยากจะมีฝนสักหน่อย อยากจะมีฝนสักหน่อยนะ อ่าช่วง smoke season นะจะได้ลดปริมาณฝุ่นและควันนะ ฝรั่งก็เยอะแยะมากมายฮะ อันนี้เป็น green นะ โอ้ ก็ พามาชม อ่า coffee shop หลายๆที่นะครับผมซึ่งก็จะเป็นวิว sunset เลียบ อ่า <coughs> ถนนโป่งน้ำร้อนแม่ฮีนะเส้นนี้ทางหลวงชนบทจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนะครับผม ก็ พามาชมบรรยากาศแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะ มีเซอร์ไพรส์นะ สำหรับบรรยากาศ อ่า sunset ที่มันสวยงามนะ แวะไปแป๊บหนึ่งนะ ก็ ไหนๆก็วันนี้เป็นวันหยุด ขอแวะไปหาเพื่อนฝูงสักหน่อยนะ ไป let's go ก็ กล้องมันอาจจะสั่นหน่อยนะ ปั่นจักรยานไปนะ ปั่นจักรยานไปเนาะ แล้วก็นำบรรยากาศข้างทาง มาให้ชมแล้วกันเนาะ อ่าที่ผมเคยไปบ่อยนะ Two Hut View นะ แต่ไม่ไปแล้วนะ จะไปในส่วนที่ มี
You ride bicycle twenty-four minutes and one seconds.
Sunset ก็ไปดู sunset กันนะ ก็น่าจะทันอยู่ครับ ดู sunset เสร็จแล้วค่อยไปอาบน้ำอุ่นนะ ทันอยู่ มีเวลาสักยี่สิบนาทีนะครับ ก็ ตอนนี้ นี่ฮะ เราจะไปตรงนี้กัน ป้าย sunset panorama นะ วิวนะ ก็ ป่าก็ทำอยู่นะ ซึ่งก็เป็น เพื่อนฝูงนะ ซึ่งเราก็จะไป เอ็นที่กัน บอกว่าแวะมาหาผมสักหน่อยอ่ะ เราก็จะไปนะ พอมีเวลาพอดี เลี้ยวขวาข้างหน้านี่เลย นะ นะฮะ เลี้ยวขวาข้างหน้านี่เลยครับ ข้างร้านค้านะ Booking In มาเลย เส้น ถนนแม่ฮีเนี่ยฮะ แม่ฮีโป่งน้ำร้อน เลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา I get to right side นะ ก็เจอ ปั๊มน้ำมันเนาะร้านค้าขวามือก็เลี้ยวเข้าไปเลย เรา entry now entry now นี่เลยเราจะไปตรงนี้กันนะ ไปเที่ยวไปเที่ยว โอ้ย มีสาวด้วย เพื่อนฝูงครับ เอ้ย ปั่นไม่ได้นะ เจ็บเท้า เดี๋ยวเรา entry เข้าไป sunset panorama เข้าไปเลยฮะ ไปเลยไปตามเส้นทางนี้นะ โหยหน้าฝนนี้แบบ ดูไม่จืดนะฮะหน้าฝนนะดูถนน อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วฮะ ไปได้อยู่ ตัดก่อน
You ride bicycle twenty-six minutes and zero seconds.
โอเค ปรับภาพแล้ว go now ไปไปหาเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ ก็ ปั่นชมบรรยากาศ กลางทุ่งนานะ หลังป่าข้าวโพดนะเข้ามา ใน บริเวณแวดล้อมนี้ก็ได้รับการพัฒนานะ เป็น viewpoint ใกล้ๆกับ ทูฮัทก่อนถึงทูฮัทขวามือนะ booking มาเลยนะ ก็จะเจอ อ่าที่กางเต็นท์นะฟรีนะ สามารถกางเต็นท์ฟรีนะฟรีนะ ฟรีนะครับผม ย้ำนะฟรีนะกางเต็นท์เต็นท์เต็นท์กิ้งฟรีนะครับ ก็เข้ามาเลยนะเราจะเห็นบรรยากาศ สวนหอม นะ ตรงนี้ครับ pai sunset panorama welcome นี่เลย เห็นไหมครับ วิวนี้จะเจออะไรบ้างดูซิสวนหอมสวยๆวิว sunset สวยๆเลยฮะ ว้าว สวยครับวิวเกิดขึ้นมาใหม่นะแต่เราจะไป panoramic sunset view ไปเลย ก็ ไปดู sunset ที่มันสวยงามนะ เราไม่ปั่นนะเราจูงเอา ครับเราจูงเอาไปเลย let's go
You ride bicycle twenty-eight minutes and zero seconds.
วิวที่มันสวยงาม เราจะพาเอ็นที่เข้าไป ไปชมบรรยากาศสวยๆนะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่นะไม่หนาแน่นสามารถชื่นชมกับวิวพระอาทิตย์ตกได้สวยอย่างสวยงามเลยฮะ ไปหาเพื่อนกันนะฮะโอ้ย ถ้าไปเป็น อ่าหน้าฝนนี่เรียบร้อยนะฮะ มาไม่ได้ แต่ตอนนี้ใจละมาด้วยใจรักครับ ช่วยช่วยกันนะช่วยกันทำมาหากินเนาะ ไป SGM จอดตรงนี้ เราจอดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันก่อน มันไม่สามารถปรับแสงได้ครับ เดี๋ยวเราไปดู sunset กัน แป๊บนึงนะ หมอกค่อนข้างจะลงเยอะนะครับ ควันก็มาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาเจอเจ้าของกันนะ
ไอ้ที่ที่พักหรือว่าที่ที่
นะฮะ มาเที่ยวหาเพื่อนๆกันเนาะ You get inside เลยฮะ Welcome ครับ Pai Sunset Panoramic Welcome ก็มี top view นะ ว้าว
You ride bicycle thirty minutes and one seconds.
Don't jump นะ Don't jump. Not jump, not jump. ว้าวสวยมากเลยครับ เฮ้สวัสดีครับอ่า checking อ่า how are you?
Very good, very
Yeah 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 I'm really nice. <laughs> เห็นไหม มาถึงปุ๊บก็เจอเพื่อนเลยฮะ อย่าลืมนะครับกางเต็นท์ฟรีนะครับ ฟรีนะ ยู เอ็น can N ที่ฟรีนะกางเต็นท์นะ การกางเต็นท์นี่มากางตรงนี้ได้เลย ฟรีนะ ก็เป็นวิว sunset ที่มาสวยงามนะครับ ก็มีเต็นท์ให้เช่านะ มีเต็นท์ให้เช่านะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ป้าย Panoramic Sunset View นะครับ Booking มาเลยนะครับ ก็จะเห็นสวนหอมนะ สวนหอมสวยงามมาก อันนี้วิวจากด้านล่างนะครับ อ่า ดูเห็นไหมมีที่กางเต็นท์ให้ด้วยนะครับ มาเลย Adventure Camping นะครับ มีเต็นท์ให้เช่า โอ้โห ฟ้าสวยมากเลยครับ ก็ได้รับการพัฒนาโดยกลุ่มร่วมทุน <laughs> ปาย <laughs> ปายซี่บาร์นะครับ แล้วก็ปาย sunset panorama นะครับ ก็มาเยี่ยมเพื่อนๆนะ มาเจอเพื่อนๆก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆหน่อย นะครับ
You ride bicycle thirty-two minutes and zero seconds.
ก็สามารถเข้ามา entry ตรงนี้ได้เลย อันนี้เป็น private นะ private นะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ โอ้ว้าว ก็โอ้ว้าววิวสวยมากเลยครับ โคตรสวยเลย very beautiful <laughs> wow very beautiful that's so good <laughs> โอ้บรรยากาศดีมากเลยฮะ สุดยอดเลยครับ โอ้โห ถ้านั่งตรงนี้นะ วิว sunset สุดยอดเลยครับ โอ้ปาย panoramic sunset view นะ ก็สามารถ booking in ได้เลยนะครับ ปักหมุดแล้วก็มาเลย ก่อนจะถึงทูฮัทนะ สองร้อย เมตรนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน มีอาหารและเครื่องดื่มนะ ก็มีบรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆนะ มีห้องน้ำมีที่กางเต็นท์ให้เรียบร้อยนะ อันนี้เป็นเหล่าเต็นท์นะ เต็นท์ที่ให้เช่านะครับผมก็ใครจะมากางเต็นท์ก็กางให้ฟรี ถ้าจะเช่าก็ราคาก็ติดต่อที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ไปไหนมาไหนก็ขอมีความสุขขับรถด้วยความระมัดระวังปลอดภัยทุกท่านนะ อ่า PAi SGM ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั่นจักรยานก่อน ไปแช่น้ำร้อนก่อน วันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุข สวัสดีครับ
You ride bicycle thirty-four minutes and one seconds.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ป๋าชวน
ดื่มอะไรไหมคะ
ปั่นจักรยานไม่ดื่ม
ทำไม
ไม่ดื่มปั่นจักรยาน
Not again.
อันนี้คนนี้สวยสุด ว่าจะปิด แล้วนะ
Welcome to Panorama นะคะ
Yeah. Okay, get this view. Bye.